สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกพามาเลาะชมต้นไม้สวนต้นไม้สวยๆที่คลองสิบห้านะครับ วันนี้ แวะมาเอาชวนชมนะครับ ที่ฝากชำไว้นะครับ ได้หลายสีนะครับ ตามผมมาโลด เรียกปงใช่ไหม
อืมจ้ะ นี่แหละ
และแล้วก็มาถึงแล้วครับ สินสิริพันไม้นะครับ <laughs> ร้านเก่าเจ้าประจำนะครับ ชวนชมสวยๆงามๆนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ มาแล้วนะครับสินสิริพันไม้นะครับ ชวนชมอีกแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เชิญชวนด้วยนะครับ มาดูมาชมด้วยกันนะครับ ชวนชมสวยๆดอกใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> แดงจึงขึงเลยนะครับ รู้จักไหมครับท่านผู้ชมแดงจึงขึง โคตรใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ มีทั้งดอกซ้อนดอกไม่ซ้อนนะครับ เป็นไงครับสีขาวแจ่มเลย สีแดงก็สวยนะครับ สองร้อยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม สวยงามกันเลยทีเดียว หัวใหญ่ๆโคตรโตๆกันเลยนะครับ โหต้นนี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับที่ชำไว้เยอะแยะเลยนะครับ นั่งแท่นไว้ สวยๆงามกันเลยนะครับ โอ้ต้นนี้สวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ
ง่ายเลยครับ
มาชมสวนบ่อยๆไม่เคยได้ทักทายกับเจ้าของสวนเลย เรามารู้จักกับเจ้าของสวนกันเลย เจ้าของสวนชื่ออะไรนะครับ
คุณทีครับผม
คุณทีนะครับ อ๋อ แล้ว เนี่ยว่าจะถามว่าจะสอบถามเนี่ย นี่คืออะไรครับ
อันนี้ต้นตอครับต้นตอ
ต้น ต้นตอที่
สำหรับเสียบยอดครับ
เสียบยอด ที่เสียบยอดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็คือเป็นเป็นโขดของ
อันนี้จะเป็นอาราฮอลแลนด์ครับเป็นลูกผสมครับ
อันนี้เป็นลูกผสม
ใช่มันมีอาราฮอลแลนด์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์
อันนี้เท่าไหร่สองร้อยแล้วนี่
ครับ
มีหลายพันธุ์ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรา ทำสีอะไรไว้นะครับ
ผมจะสังเกตที่ใบครับ
อย่างนี้
แต่ละสีใบมันจะต่างกันครับ
แสดงว่าตัวนี้ก็สีขาว
แต่แต่ได้ถ้ารุ่นนี้มันจะดูยากนิดหนึ่งเพราะว่าลายลายเส้นใบมันจะยังไม่ชัดเท่าไหร่
อื
ครับ
ม
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอ
แล้วเงี้ยใบอย่างเงี้ย
อันนี้พอรู้
สีแดงอ่ะ
รู้สีแล้วอันนี้จะเป็นแดงอมม่วงครับ
แดงกับม่วง
ครับแดงอมม่วง
แดงอมม่วง
พี่พวกผสมยังไงอ่ะต้นฝั่ง
มันมีหลายราคา
ไม่นก
ครับ หลังจากที่เราชำไว้ ถ้าเป็นรุ่นนี้กี่วันนะครับ
ก็
แบบนี้
อันนี้นะครับวันที่สี่ครับเริ่มจะแตกยอด
วันที่สี่เองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ดูสิครับท่านผู้ชม อันนี้สี่วันนะครับ เริ่มเริ่มมีตาเขียวๆแต่มองไม่เห็นหรอกครับ
อ่า ครับแต่ข้างหน้าเนี่ยจะโผล่แล้วครับลองเดินไปดูข้างหน้าครับข้างหน้าได้โผล่แล้วอันนี้มันจะเล่น
น่าจะโผล่แล้วอ๋อ มาชมข้างหน้ากันนะครับ ว่าเขาแตกยอดแตกตาเป็นยังไงนะครับ
ข้างหน้าเริ่มแตก เริ่มทะลุถุงนะครับเนี่ย ครับทะลุแล้ว
อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชม
สี่วันครับ งด
เขานั่งแท่นแค่สี่วันนะครับ
งดน้ำงดอาหารทุกอย่าง
นี่แตกยอดแตกตานะครับ แต่ผมนั่งไว้สามเดือนแล้วยังไม่แตกอะไรเลยครับ
งดน้ำครับอยู่ในร่มลำไร
งดน้ำ
ครับ
แต่ผมเป็นคนขี้สงสารนะฮะ เห็นเขาอดน้ำผมก็เลยให้น้ำทุกวันแล้วมันก็เน่าตาย
ใช่ครับถ้าเราให้น้ำทุกวันกิ่งที่เราต่อมันจะเน่า
อ๋อรู้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวกลับไปชำเองที่บ้านนะ
ครับ
จะติดไหม
ถ้าไม่ติดเราสังเกตง่ายๆครับ ปลายยอดมันจะไอ้นี่เนี่ยอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ดึงออกเลยแล้วเราค่อยมาไล่ซ่อมทีหลัง
อ๋อ มันจะเน่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับเราอยากให้มันลงนี่ตอนอันนี้ลงลงแล้วเนี่ยลงแล้ว
แล้วเราก็ตัดใหม่ใช่ไหม
ครับ เราต้องตัดทิ้งครับ
อืม
เราต้องดูเรื่อยๆ
อ๋อ มันจะนิ่มๆ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
ครับ แต่ถ้ามันติดมันจะดูง่ายครับมันจะนูนขึ้นมาเนี่ยครับ
อืม อันนี้คือติดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับอ่าอย่างเงี้ยถ้ามันนูนแบบเนี้ย คือติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ครับ สังเกตง่ายครับ
ครับ นี่ครับ หลังจากที่ชำไว้นะครับเอ่อนั่งแท่นไว้ประมาณกี่เดือนครับตัวนี้
ประมาณเดือนกับอีกไม่น่าจะถึงสิบวันนะครับเดือนหน่อยๆครับ
โอ้ย ทำไมมันง่ายขนาดนั้น ดูสิครับ โอ้โหแต่ละดอกสวยๆกันทั้งนั้นเลย
ครับตัวนี้จะมีอายุประมาณเดือนเดือนกว่า
อืมโขดใหญ่โขดโตเลยนะครับ
ๆน่าจะเป็นประมาณเดือนหนึ่งเดือนก็หนึ่งอาทิตย์ประมาณนั้นครับ อันนี้ก็จะอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ครับไอตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ประมาณ
แล้วถ้าเป็นถ้า
เดือนหนึ่ง
อืม
บางตัวก็ยังไม่ถึงเดือนครับอ่าอย่างเงี้ยไม่ถึงเดือนครับอยู่ประมาณสองอาทิตย์สามสามอาทิตย์
แต่แป๊บเดียวก็มีช่อดอกแล้วเนาะ
ครับผมปุ๋ยครับเร่งเลย
อ๋อ
ครับตัวนี้จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสกับ
เทสะเทศาสตร์เลยใช่ไหม
แบบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ใช่ครับ
<laughs> โอ้ยคักเนาะ โอ้โหดูดอกนี้สิครับอันนี้สีอะไรสีเหลืองหรือสี
อันนั้นจะเป็นเหลืองครับ
ทำไมดอกมันใหญ่มันโตขนาดนี้
ครับ
อืม
ปุ๋ยช่วยได้ครับ
แต่ดอกดอกมันซ้อนมากก็ไม่ดีนะเวลานั้นมันชอบโดนโดนน้ำแล้วมันจะเน่า
ใช่ใช่ครับนี่ถ้าซ้อนมากแล้วก้านดอกมันยาวมันจะห้อยครับเราเราต้องเลี้ยงให้ให้ให้ก้านมันแข็งแรงอ่ะ
ครับ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือก้านก้านดอกมันยาวมันมีโอกาสห้อย
อืม จะห้อยอ๋อยาวไม่ดีนะครับทุกผู้ชม
ใช่ใช่ครับ ครับถ้าก้านก้านดอกตรงนี้มันยาวครับมันห้อยครับ
<laughs> ต้องสั้นๆนะครับ อ๋อ
ครับแต่ถ้าเราเลี้ยงให้ก้านดอกตรงนี้มันแข็งแรงได้มันโอกาสห้อยมันจะมีน้อยครับ
ถ้าถ้าขนาดนี้กี่เดือนนะยาวๆอย่างนี้
ตัวนี้สองเดือนสองเดือนครับสองเดือน
นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านด้านหลังนะฮะ
ใช่ใช่ครับตัวนี้สองเดือนครับ
สองเดือน
สองเดือนนี่ยาวมากเลยครับ
แล้วถ้ามันยาวแล้วทำไงทีเนี้ย
เราตัดแต่งได้ครับตัดแต่งอ่าเดี๋ยว
ก็คือ
อย่างอย่างอย่างอ่าอย่างที่ผมตัดไว้ครับประมาณนั้น
อ๋อ
ครับเราตัดตัด
อ๋ออ๋อเราเราก็ตัดอย่างนี้ให้มันแตกขึ้นมาใหม่
ครับ แต่ถ้าอ่าอันนี้คือเราไม่ได้สนใจมันก็จะดูรกๆหน่อยนะครับ
อืมครับ อ๋อถ้าตัดแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่
ตัดแต่งได้ครับ ใช่ครับนี่นี่อย่างอ่าอย่างตัวนี้ที่ตัดแต่งก็จะเป็นพุ่มสวยครับ
ก็จะมีดอกใหม่ เนี่ยครับ
นี่ให้ตัดประมาณนี้นะครับมันจะสวย
อ๋อ อ๋อก็คือตัดตรง
ใช่ใช่ครับ
ให้มันเลยรอยต่อขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับแต่ถ้ายาวกว่านี้ก็ดีนิสักนิดนึงประมาณห้าเซนอ่ะมันจะพอดีอ่ามันจะได้พุ่มสวยแต่อันนี้ผมใช้กิ่งผมก็เลยตัดสั้นนิดนึง
อ๋อเราก็ได้เป็นพุ่มเลยครับ อ๋อ อ๋อดีดีดี
ครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้กิ่งอ่ะเราก็ตัดอยู่ประมาณห้าเซน
โอ้ชอบ โขดใหญ่มากเลยนะ
ครับแป๊บเดียวครับมัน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 ไม่มีใบให้เลี้ยงแล้วมันก็มาเลี้ยงลำต้นมัน
ต้นนี้เท่าไหร่นะต้นนี้
ตัวนี้เลยครับ
ดูดูดูโขดนะครับ
ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนกระถางจานก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยบาท ครับตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไว้แล้ว
อืมดูใหญ่โขดใหญ่มากครับ
ครับเดี๋ยวรออีกหน่อยก็จะเปลี่ยนลงกระถางจาน
ใหญ่เกิน น่าจะ
ใหญ่เกินขนาด
น่าจะกินหัวได้นะ <laughs> ขุดไปกิน <laughs> โอ้ชอบชอบอันนี้อะไรนะ
สาลิกาครับ
อ๋อไม่ใช่แกะนะ
เป็นเป็นสาลิกา
สาลิกา
ครับเป็นลูกผสม
นี่ครับ ที่ ตัดเสียบไว้นะครับ
ครับเดี๋ยวนี้ก็หนึ่งอาทิตย์เหมือนกันครับนี่เริ่มแตกยอดแล้ว
หนึ่งอาทิตย์อ่ามียอด มียอดขึ้นมาแล้วนะครับ
อันนี้จะก่อนอันนี้อันนี้จะก่อนตัวนู้นอยู่สองวันอันนี้จะประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ครับ
แล้วแต่ช่วงใช่ไหมขยันก็ตัดเสียบ
ครับ <laughs> ช่วงไหนที่ไม่มีลูกค้าก็ทำเล่นๆไป
ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณเจ้าของสวนใจดีนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ